Ratanattayassa namatthu. ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ทรงเป็นบรมครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็សូមเนาะ เจริญសុខ เจริญពរ ដល់ញាតិញោម ពុទ្ធសាសនិកជន ពុទ្ធបរិស័ទ ញាតិញោម ស្រុកស្រែយើងเนาะ គ្រប់ស្រុកគ្រប់គ្នា ក៏សម្រាប់ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃពុធ วันที่ 3 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 วันแรม 8 ค่ำ เดือน 7 วันอัฐมีบูชาเนาะ ญาติโยม วันพระเนาะ วันอัฐมีบูชา วันถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าเนาะ หลังจากที่បានเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อวันวิสาขบูชา ครบ 7 วันนะ ก็มีการถวายพระเพลิงเมื่อวันแรม 8 ค่ำ เดือน 7 เนาะ เดือน 7 นะ ญาติโยม แล้วก็ในส่วนของថ្ងៃនេះเนาะ ក៏ថ្ងៃសីល 8 រោច ណា ញាតិញោម ថ្ងៃសំខាន់ทางพุทธศาสนาอีกមួយថ្ងៃเนาะ ញាតិញោម ในส่วนนี้ก็เนาะ ចម្រើនពរដល់ញាតិញោម បានធ្វើបុណ្យឲ្យទាន រក្សាសីល ចម្រើនភាវនា សាងកុសលផលបុណ្យ ឲ្យខ្លួនឲ្យជីវិតខាងញាតិញោមเนาะ ញាតិញោម ในส่วนนี้ก็សូមเนาะ ចម្រើនពរដល់ញាតិញោមគ្រប់គ្នាเนาะ បានរួមបុណ្យរួមកុសល ចូលវត្តចូលវា ช่วงថ្ងៃសីលថ្ងៃពរเนาะ ញាតិញោម ថ្ងៃសីលថ្ងៃពរ ก็ថ្ងៃសីលเนาะ แล้วก็ថ្ងៃសីលที่ ត្រង់ជាวันอัฐมีบูชา คือการบูชาในวันแรม 8 ค่ำ เพื่อน้อมระลึกนึกถึงวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธองค์ที่มกุพันธนะเจดีย์ แขวงมะละเนาะ ญาติโยม เมื่อ 2,600 กว่าปีเนาะ ที่ผ่านมาเฮยเนาะ ญาติโยม เกี่ยวกับบทบาทสำคัญของพระพุทธองค์เนาะ หลังจากที่បានក៏ត្រាស់មក ក៏ជាសម្ដេចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធเจ้า ហើយក៏បានប្រកាសធម្ម เผยแพร่ธรรม จวบจนបានเสด็จดับขันธปรินิพพานเนาะ ก็เมื่อวันเนาะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 วันวิสาขบูชา ครบวันที่ 7 ที่ 8 เนาะ ก็เกิดการถวายพระเพลิงเนาะ ญาติโยม ก็ថ្ងៃวันแรม 8 ค่ำเดือน 7 เนาะ ญาติโยม ในส่วนนี้ก็សូមเนาะ ត្រង់ជាថ្ងៃសីលក៏សូមចម្រើនពរញាតិញោម បានធ្វើបុណ្យឲ្យទានเนาะ រក្សាសីល เป็นพุทธบูชาเนาะ โยม เป็นพุทธบูชา ในส่วนนี้ก็ថ្ងៃសីលเนาะ ก็ญาติโยมก็ในส่วนนี้ก็โมทนียสำหรับรายชื่อเนาะ ญาติโยม បានបរិច្ចាគเนาะ បានបរិច្ចាគរួមเนาะ ปูหินล้าง หินขัดพื้นศาลาเนาะ บริจาคเทพื้นศาลาการเปรียญ จำนวน 524 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 300 บาทเนาะ ญาติโยม ก็ในส่วนนี้ก็ญาติโยมបានឮข่าว បានឃើញជាងធ្វើ ក៏បានមករួមបរិច្ចាគช่วงថ្ងៃសីលเนาะ ญาติโยม แล้วก็ថ្ងៃอื่นๆ เนาะ ก็ศรัทธาญาติโยมបានមកបរិច្ចាគ ก็ตารางเมตรละ 300 เนาะ อันนี้ก็ญาติโยมเกิดความประสงค์ เกิดความจำนงที่នឹងរួមเนาะ เป็นเจ้าภาพปูพื้นศาลาการเปรียญเนาะ ชั้นบนเนาะ ญาติโยม ข้างលើ ก็សុំเนาะ ចម្រើនពរเนาะ แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะ ញាតិញោម ក៏មានញោមបានមកបរិច្ចាគเนาะ ក៏ច្រើនច្រើននាក់เนาะ อ่านรายชื่อเนาะ อนุโมทនាในส่วนបុណ្យส่วนศรัทธาของญาติโยมที่បានរួមបរិច្ចាគមក ក៏หนึ่งก็លោកតាเนาะ ทองเหลือง สุวรรณวังโส อันนี้ก็ 300 บาทเนาะ 300 บาท ต่อมาก็นางสุดใจ สิงหะเนาะ 300 บาท สาม แม่พวง แก่นจันทร์เนาะ 300 บาท 1 ตารางเมตร สี่ก็นางสุภาพ เทียมจิตเนาะ 600 บาท 2 ตารางเมตรเนาะ ญาติโยม ต่อมาก็แม่ปุ่ม บุญขาว 300 บาท หก นางสมยศ อุตตมะเนาะ 300 บาท เจ็ด นางทองพูน ไกลถิ่น 200 บาท แปด แม่แปด บุญเรือน 300 บาท เก้า นางจวน ตาดม่วง 200 บาท 10 นางสุพรรณ ปลงใจเนาะ 300 บาท 11 นางพระนิวัน อ้อมแก้วเนาะ ก็ 300 บาท 12 นางสาวสุวนันท์ หงโสภา บ้านชะนำเนาะ ก็ร่วมធ្វើបុណ្យสร้างศาลา 500 บาทเนาะ โยมก็รวม ส่วนที่โยมบริจาคมาก็ 4,900 บาทเนาะ โยม 900 บาท ในส่วนนี้ก็อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนศรัทธาของญาติโยมเนาะ แล้วก็ส่วนที่ญาติโยมបានបរិច្ចាគเจ้าภาพพัดลมเนาะ นี่เจ้าภาพพัดลมដាក់ศาลาแทนของเก่าที่ខូចเนาะ ญาติโยม ប្រការមកយូរឆ្នាំហើយ 10 กว่าปีเนาะ โยม ก็ខូចទៅก็ต้องเกิดการเปลี่ยนใหม่เนาะ ในศาลาโรงครัวเนาะ ญาติโยม ก็โยมก็បានร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะ บริจาคพัดลมเนาะ ก็หนึ่งก็แม่สุรินทร์ เทพแสง หนึ่งเครื่อง 1,100 บาท สอง นางสุดใจ สิงหะ หนึ่งเครื่อง 1,100 บาท สามก็แม่ปี ชัยศรี หนึ่งเครื่อง ก็ 1,100 บาท อันนี้ก็สามเครื่องก็ 3,300 บาท อันนี้ก็ในส่วนที่ญาติโยมที่បានរួមបរិច្ចាគเนาะ พัดลมเนาะ พัดลมคนละหนึ่งเครื่องเนาะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา อันนี้ก็โมทนาในส่วนบุญส่วนศรัทธาของญาติโยมเนาะ ที่កើតចាត់បុណ្យចាត់ศรัทธา បានរួមបរិច្ចាគ មួយក៏สมทบเนาะ ปูพื้นศาลาการเปรียญเนาะ ចុះនេះក៏ ជាងក៏បានមកเทระดับ แล้วก็ลาดพื้นวัดระดับ ឲ្យទឹកเนาะ វាហូរមកធ្លាក់ខាងមុខ មិនឲ្យធ្លាក់ខាងខាងเนาะ រួចហើយក៏នៅតែដាក់สายล้างเนาะ ញាតិញោម สายล้างเพื่อป้องกันទឹកលិចចុះខាងក្រោម แล้วก็ធ្វើប្រដាប់พื้นឲ្យល្អเนาะ ញាតិញោម ทนแดดทนฝน ខាងលើเนาะ ลานธรรมខាងលើเนาะ ញាតិញោម ในส่วนนี้ก็ រួចហើយនៅតែមកដាក់หินขัด แล้วก็สายล้างเนาะ ញាតិញោម ในส่วนนี้ก็ ចម្រើនពរเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ อันนี้คือโยมที่បានបរិច្ចាគមកเนาะ ญาติโยม แล้วก็មួយក៏គឺเจ้าภาพพัดลมนะ เพิ่มเติมเนาะ ศาลาโรงครู โรงครู បនធ្វើបុណ្យធ្វើទានเนาะ ញាតិញោម ក៏พัดลมที่ប្រើមកយូរឆ្នាំវាក៏ខូច វាខូចក៏ต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็ប្រារព្ធនៅញាតិញោមក៏សីល ចម្រើនសីល ក៏ញាតិញោមក៏បានមករួមបរិច្ចាគรับเป็นเจ้าภาพ อันนี้ก็បានเนาะ បីនាក់เนาะ ก็อันนี้ก็โมทนาในส่วนบุญส่วนศรัทธาของญาติโยมเนาะ គ្រប់ៗគ្នា อันนี้ก็สนใจ หรือเกิดความประสงค์ เกิดความจำนงที่នឹងរួមធ្វើបុណ្យเนาะ ក៏សូមចម្រើនពរเด้อเนาะ ញាតិញោមបានរួមបរិច្ចាគ ร่วมบริจาคด้วยกันเนาะ ញាតិញោម อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็បានយកដីเนาะ ចាក់ដាក់รอบกำแพงวัดខាងក្រៅเนาะ โยม ก็มีคณะศรัทธาที่ร่วมบริจาค ร่วมบริจาคមកสมทบเนาะ គឺបានយកដីเนาะ យកដីដាក់เนาะ ខាងក្រៅកំแพงวัดเนาะ เพื่อលុបបនទាប មកវាទឹកវាហូរចាក់เนาะ ហូរចាក់ទៅយូរទៅក៏កំแพง ព្រោះវាក៏នឹងដួល ว่าที่ធ្វើកំแพงពីដើមក៏ចាក់ខានលយเนาะ ញោម បើដីស្រុតចុះរឿយៗទៅក៏កំแพงវាក៏លយ ក៏អាចจะធ្វើឲ្យកំแพงដួលបានเนาะ ញោម ខានលយ แล้วก็เพื่อเนาะ ញាតិញោម ยึดកំแพงวัดមិនឲ្យវាដួលទៅเนาะ ក៏បានពូន แล้วก็លុបបនទាបផងเนาะ ញោម เพื่อ นี่ก็បានដីเนาะ មកដាក់เนาะ อยู่ในราคาที่មិនថ្លៃเนาะ យ៉ាងគឺរថละ 200 บาทเนาะ คันละ 200 บาทเนาะ โยม อันนี้ก็คือส่วนศรัทธาก็เกิดโยมមកឃើញធ្វើហើយ ក៏โยมក៏បានមករួមสมทบ រួមបរិច្ចាគ រួមធ្វើបុណ្យផងเนาะ โยม ก็คันละ 200 บาทเนาะ อันนี้ก็ญาติโยมนะที่สนใจเนาะ ก็จำเริญปัวเนาะ ญาติโยม หนึ่งก็พระครูปลัดณัฐวุฒินะ ก็ 1,000 บาทเนาะ ญาติโยม สองก็หลวงตานมเนาะ พระทองเหลือง สุวรรณวังโส 600 บาท สาม นายสมชาย รัศมีเจริญธรรมเนาะ ก็ 200 บาท สี่ นายเหมือน ตะเคียนจันทร์เนาะ 200 บาท อ๋อ ญาติโยม ห้า นายสุวรรณ ชัยศรีษะ 200 บาท หก นายวิเชียร อ้อมแก้วนะ ก็ 1,000 บาทเนาะ โยม อันนี้ก็ส่วนที่ญาติโยมเนาะ បានរួមสมทบទិញដីเนาะ ដាក់យឹតលុបតាមខាងផ្លូវ តាមខាងរបងเนาะ យឹត អានេះក៏មានសទ្ធាញាតិញោមเนาะ បានរួមបរិច្ចាគสมทบ មួเนาะ ក៏ច្រើនច្រើនអ្នកក៏នៅเนาะ ศรัทธาญาติโยมที่នឹងតាមមកក្រអីទៀតច្រើនច្រើនអ្នកเนาะ ในส่วนนี้ก็សូមចម្រើនពរเด้อเนาะ ญาติโยมนะที่เกิดความประสงค์ เกิดความจำนงที่នឹងរួមធ្វើបុណ្យទិញដីเนาะ បូជាដី លុបបនទាបឲ្យខ្ពស់ បនទឹកលិចឲ្យវាមិនក៏ទឹកលិចเนาะ โยม ដាក់ដីវត្តឲ្យវាខ្ពស់ទៅរឿយៗเนาะ ក៏រួមបរិច្ចាគបានเนาะ ញាតិញោម ក៏คันละ 200 บาทนะ คือโดยที่គីเนาะ ក៏ศรัทธาមិនយកថ្លៃเนาะ โยม ในส่วนนี้ก็คือไทยเฮงเนาะ ญาติโยม ក៏សូមเนาะ ចម្រើនពរ ประชาสัมพันธ์ ប្រាប់មោទនាបុណ្យเนาะ ដល់សទ្ធាញាតិញោមเนาะ ที่បានធ្វើហើយក៏ឲ្យเกิดความสุข เกิดความเจริญนะ เกิดความร่ำรวย รวยที่ รวยทาง รวยเงิน รวยทอง รวยทรัพย์สมบัติ รวยความดี รวยบุญ รวยกุศลเนาะ ญาติโยม อันนี้ก็ในส่วนนี้เนาะ ก็เนาะ ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาในส่วนบุญ ส่วนกุศล ส่วนศรัทธาของญาติโยมเนาะ ทั้งหนึ่งก็ទិញដី ដាក់វត្ត មួយ ពីរក៏เนาะ โยม ปูกระเบื้อง ปูหินขัด ศาลาการเปรียญ បីក៏พัดลมเนาะ โยม พัดลม อันนี้ก็ใบรายการที่โมทนาเนาะ ថ្ងៃនេះក៏សម្រាប់ช่วงนี้เนาะ ក៏សូមចប់ការประชาสัมพันธ์តែប៉ុណ្ណេះសិនเนาะ โยม ក៏សូមចម្រើនពរเนาะ ញាតិញោម។